เฮ้ยจัดให้พวกมันหน่อย
กล้าระวัง เฮ้ย
ปล่อยคนของผมซะกำนัน
คนของมึงอ่ะ บุกรุกที่นี่และยังมาขู่ฆ่ากูอีกกูจะปล่อยได้ไง
กำนัน มึงบีบให้พ่อกูตาย จะฆ่ามึงเนี่ย
กล้า อย่า
นายครับแต่ว่ามัน
ถ้าไว้ใจฉัน ก็ปล่อยให้ฉันจัดการเรื่องนี้
เฮ้ย
ผมไม่อยากมีเรื่องกับกำนันนะครับ
มึงขู่กูเหรอ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ แต่สิ่งที่กำนันทำมันเกินที่ผมจะรับไหวเหมือนกัน
ดี พูดตรงๆก็ดีกูจะได้ไม่ต้องเกรงใจแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็ว มาคุณแป้งมา พี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กะเป็นไงบ้างวะ
พ่อคะ นี่มันอะไรกันคะ เอาปืนลง
กูเห็นกับลูกกูนะ เฮ้ย เอามันกลับไป และล่ามไว้ให้ดี อย่าให้มันมาบุกรุกที่นี่